ปฏิปทาเพื่อบรรลุมรรคผลของคนเจ็บไข้และบุคคลทั่วไป ปฏิปทาเพื่อบรรลุมรรคผลของคนเจ็บไข้ ภิกขุทั้งหลายถ้าธรรมห้าประการไม่เว้นห่างไปเสียจากคนเจ็บไข้ทุพพลภาพคนใด ข้อนี้เป็นสิ่งที่เขาผู้นั้นพึงหวังได้ คือเขาจะกระทำให้แจ้งได้ซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันหาอาสวะมิได้ เพราะความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลายด้วยปัญญาอันยิ่งเองในทิฏฐธรรมนี้เข้าถึงแล้วแลอยู่ต่อการไม่นานเทียว ธรรมห้าประการนั้นเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลายในกรณีนี้ภิกขุเป็นผู้มีปกติตามเห็นความไม่งามในกายอยู่ เป็นผู้มีความสำคัญว่าปฏิกูลในอาหารอยู่ เป็นผู้มีความสำคัญว่าไม่น่ายินดีในโลกทั้งปวงอยู่ เป็นผู้มีปกติตามเห็นว่าไม่เที่ยงในสังขารทั้งปวงอยู่ มีมรณะสัญญาอันเขาตั้งไว้ดีแล้วในภายในอยู่ ภิกขุทั้งหลายธรรมห้าประการเหล่านี้ไม่เว้นห่างไปเสียจากคนเจ็บไข้ทุพพลภาพคนใด ข้อนี้เป็นสิ่งที่เขาผู้นั้นพึงหวังได้ คือเขาจะกระทำให้แจ้งได้ซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันหาอาสวะมิได้ เพราะความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลายด้วยปัญญาอันยิ่งเองในทิฏฐธรรมนี้เข้าถึงแล้วแลอยู่ต่อการไม่นานเทียว